ในหุบเขาลึก ที่ความเชื่อยังคงเป็นลมหายใจของคนเฒ่าคนแก่ มีบางสิ่งถูกตรึงไว้กับพื้นดิน มันไม่ได้ถูกบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน แต่มันถูกค้ำด้วยคำสาบานที่หนักกว่าก้อนหิน ตำนานที่เรากำลังจะเล่าคือเรื่องราวของดน ชายหนุ่มผู้ไม่เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น และการกลับมาของเขานำพาของเซ่นที่แท้จริงมาสู่แท่นหินบูชาแห่งบ้านห้วยดง นี่คือเรื่องราวที่จะทำให้คุณรู้ว่า บางครั้ง เลือดมันคือคำสัญญา บ้านห้วยดงตั้งอยู่ทางเหนือของจังหวัดน่าน เป็นหมู่บ้านที่เวลาเดินช้ากว่าที่อื่นมากนัก ทุกอย่างที่นี่ถูกห่อหุ้มด้วยความเงียบและความเขียวชอุ่มของป่าดิบชื้น ถนนเข้าหมู่บ้านเป็นดินลูกรังที่เปียกชื้นอยู่เกือบตลอดปี ความรู้สึกที่มาถึงที่นี่คือความรู้สึกที่ก้าวเข้าสู่พิภพอีกแห่ง ที่กฎเกณฑ์ของโลกใหม่ใช้ไม่ได้ผล กลางลานดินโล่งของหมู่บ้าน มีสิ่งปลูกสร้างเพียงอย่างเดียวที่โดดเด่นและเต็มไปด้วยพลังงานบางอย่าง มันคือแท่นหินบูชาโบราณขนาดใหญ่ แท่นหินสีดำทะมึน สูงประมาณเอวของผู้ใหญ่ ผิวหินถูกกัดกร่อนด้วยแดดและฝนจนเต็มไปด้วยริ้วรอยเหมือนผิวของสิ่งมีชีวิตที่อายุยืนยาว มันตั้งอยู่ใต้ร่มเงาของต้นงิ้วป่าขนาดมหึมา ลำต้นของมันบิดเบี้ยวและแตกเป็นตะปุ่มตะป่ำ ไม่มีใครกล้าตัดกิ่งไม้แห้งของมันทิ้ง คนห้วยดงเชื่ออย่างฝังใจว่า แท่นหินนี้คือหินตั้ง ที่บรรพชนใช้เป็นศูนย์กลางในการเซ่นไหว้ผีปู่ตา ผีที่คอยคุ้มครองไร่นาและชีวิตของคนในตระกูล ทุกเย็นวันพระจะมีเครื่องเซ่นง่ายๆ วางอยู่บนพื้นดินรอบแท่นหิน แต่ไม่มีใครกล้าวางของเซ่นบนหินโดยตรง เพราะข้อห้ามที่ถูกส่งต่อมาหลายชั่วอายุคนงนั้น ชัดเจนและเด็ดขาด ห้ามแตะต้อง ห้ามนั่งทับ และที่สำคัญที่สุดคือ ห้ามให้เลือดของคนหรือสัตว์ใด ๆ ตกท่องลงบนหินก้อนนี้เป็นอันขาด ความเชื่อของพวกเขาไม่ได้เกิดจากความกลัว แต่มันเกิดจากการจำ ดนถูกส่งกลับมายังบ้านห้วยดงเพื่อดูแลที่ดินมรดก เขาเพิ่งเรียนจบด้านการจัดการในกรุงเทพ และหัวสมองของเขาเต็มไปด้วยสถิติ ตัวเลข และความจริงที่พิสูจน์ได้ เรื่องผีสาง คำสาป หรืออาถรรพ์พื้นบ้าน คือเรื่องเล่านิทานก่อนนอนสำหรับเขา ดนอยากจะล้มบ้านเก่าแล้วสร้างรีสอร์ทที่ทันสมัย แต่ปัญหาเดียวก็คือแท่นหินบ้าๆที่ตั้งอยู่ตรงกลางที่ดินนี่แหละ วันนั้น ดนตั้งใจจะตัดกิ่งไม้ที่รุกล้ำเข้ามาในเขตบ้านเก่า เพื่อเปิดทัศนียภาพ เขาใช้มีดพร้าใหญ่สนิมอย่างไม่ชำนาญ กิ่งไม้ที่แห้งกรอบและยุ่งเหยิงทำให้เขาเสียจังหวะ พร้าที่เงาวับในมือสะบัดวูบ และคมมีดกับบาดลึกเข้าที่ฝ่ามือของเขาอย่างจัง ความเจ็บปวดแล่นแปลบ เลือดสีแดงสดพุ่งออกมาจากบาดแผล เขาพยายามเอามือกุมไว้ แต่มีเลือดหยดหนึ่ง หยดลงบนกึ่งกลางแท่นหินบูชาอย่างแม่นยำ ดนรีบวิ่งไปหาน้ำมาล้างมือ แล้วใช้ผ้าสกปรกเช็ดรอยเลือดบนหินอย่างรวดเร็ว เขามองไปรอบๆเพื่อดูว่ามีใครเห็นหรือไม่ เมื่อไม่พบใคร เขาก็จัดการเก็บเครื่องมือแล้วกลับเข้าบ้านไปอย่างเงียบๆ เขาคิดว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุเล็กน้อย แต่เขาไม่ได้สังเกตว่า รอยเลือดหยดนั้นไม่ได้ถูกเช็ดออกไปทั้งหมด มันซึมลงไปในผิวหินที่หยาบกระด้างอย่างช้าๆ หินก้อนนั้นไม่ได้อยากให้ใครมาบูชา แต่มันอยากได้รสชาติที่มันเคยชิน ในคืนนั้น ขณะที่ดนกำลังหลับไปโดยไม่ได้สนใจอะไร ผิวหินที่ถูกเลือดแตะต้องก็เริ่มเปล่งไอน้ำที่เย็นยะเยือกออกมา มันไม่ได้เป็นแค่หินอีกต่อไป มันคือปากที่เพิ่งได้ลิ้มรส และบางสิ่งที่ถูกตรึงไว้ด้วยคำสาบานเก่าแก่ ก็เริ่มขยับตัว รอคอย นับตั้งแต่วันที่หยดเลือดของดนแตะต้องแท่นหินโบราณแห่งบ้านห้วยดง ความเงียบของหมู่บ้านก็ไม่เคยเป็นความสงบอีกต่อไป มันกลายเป็นความเงียบที่หนักอึ้ง และแฝงไว้ด้วยความรู้สึกกดดันที่มองไม่เห็น ชาวบ้านเริ่มพูดกันกระซิบกระซาบถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นพร้อมกัน ราวกับมีการนัดหมาย ความตายที่ไม่มีรองตรอง เรื่องแรกคือเกิดกับลุงพวง ชายชราที่เลี้ยงวัวควายอย่างรักใคร่ ในคอกของเขาวัวชนตัวโปรดที่แข็งแรงและมีราคาสูงที่สุด นอนแน่นนิ่งอยู่กลางคอก ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย หรือบาดแผลใดๆบนร่างกาย เนื้อตัวของมันยังอุ่น แต่ดวงตาเบิกกว้างเหมือนมองเห็นบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวก่อนตาย ชาวบ้านคนอื่นๆ ก็เริ่มประสบชะตากรรมเดียวกัน สัตว์เป็ดเลี้ยงในคอกทยอยตายโดยไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน ลุงพวงเล่าว่า มันไม่ใช่โรค มันไม่ใช่ไข้ มันเหมือนเลือด มันเหมือนชีวิตมันถูกดึงออกจากร่าง เมื่อผ่าซากดูเลือดในตัวของมันจางผิดปกติเหมือนถูกถ่ายออกบางส่วน แต่ไม่พบรอยฉีกขาดของผิวหนังเลย ความตายที่มาเยือนไม่ได้มาในรูปแบบของการทำลาย แต่มาในรูปแบบของการสูญสิ้น
นิมิตใต้ต้นงิ้ว ยายคำปัน หญิงชราผู้เป็นที่นับถือที่สุดในหมู่บ้าน เพราะเธอมักจะมีนิมิตที่แม่นยำ เธอล้มป่วยลงด้วยอาการหวาดผวาอย่างรุนแรง เธอเล่าให้ลูกหลานฟังว่า เธอฝันเห็นชายฉกรรจ์เปื้อนเลือด รูปร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำ นุ่งห่มชุดนักรบโบราณที่ขาดวิ่น ชายผู้นั้นยืนอยู่บนแท่นหินบูชา เขากำลังยกมือขึ้นรับบางสิ่งจากฟากฟ้า และบนใบหน้าของเขาไม่มีความยินดี แต่มีเพียงความหิวกระหายที่ถูกระงับไว้ชั่วคราว ที่น่าขนลุกที่สุดคือ ยายคำปันเห็นเงาของดนยืนอยู่ข้างแท่นหินด้วย ใบหน้าของดนในฝันนั้นซีดเผือดเหมือนศพ และชายเปื้อนเลือดผู้นั้นกำลังยิ้มเยาะใส่ดน อาการป่วยที่ไหลย้อนกลับ ดนเองก็เริ่มมีอาการแปลกๆ ที่ไม่สามารถหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายได้ อาการปวดศีรษะที่เริ่มจากเล็กน้อย กลับทวีความรุนแรงจนเขาต้องกุมขมับตลอดเวลา ผิวหนังของเขาที่เคยขาวเหลืองตามประสาคนเมือง ก็เริ่มซีดขาวลงเรื่อยๆ ดวงตาของเขาแดงก่ำจากเส้นเลือดฝอยที่แตกอยู่ภายใน สิ่งที่น่ากลัวคือ เลือดในร่างกายของเขาเหมือนกำลังปฏิเสธที่จะทำหน้าที่ เมื่อดนใช้มีดโกนบาดผิวเบาๆ เลือดที่ควรจะไหลออกมา กลับซึมช้าๆ และสีคล้ำผิดปกติ มันเหมือนเลือดในร่างกายกำลังไหลย้อนกลับเข้าสู่ภายใน ไม่ใช่เพื่อการรักษา แต่เพื่อการเก็บกัก ดนรู้สึกถึงความอ่อนเพลียที่หนักอึ้ง เหมือนมีบางอย่างกำลังสูบฉีดพลังชีวิตของเขาออกไปทีละน้อย ความเย็นเริ่มแผ่ซ่านจากปลายเท้าขึ้นมาสู่หัวใจตลอดเวลา แม้ในยามที่อากาศร้อนจัดก็ตาม เลือดในกายมันไม่ใช่ของเจ้า มันกำลังเตรียมเดินทางกลับไปยังที่ที่มันถูกเรียกร้อง การเรียกคืนของเจ้าที่ เมื่ออาการของดนทรุดลงจนลุกไม่ไหว ลูกหลานจึงตัดสินใจไปเชิญหมอพื้นบ้านที่อยู่ต่างหมู่บ้านมาช่วยดูอาการ หมอพื้นบ้านผู้นี้มีดวงตาที่วาววับและน่าเกรงขาม ทันทีที่หมอพื้นบ้านมาถึงบ้านของดน เขาก็รีบเดินตรงไปยังลานกว้างที่แท่นหินตั้งอยู่ เขาใช้มือลูบไล้ผิวหินที่เย็นเฉียบอย่างช้าๆ ก่อนจะหันกลับมาด้วยสีหน้าถอดสี เจ้าถูกปลุก เจ้าที่ถูกปลุกแล้ว หมอพื้นบ้านพูดเสียงพร่า แท่นหินนี้ไม่ใช่แค่ที่เซ่นไหว้ แต่เป็นที่กักเก็บ เป็นหินที่ถูกทำให้กระหายเลือดมานานนับร้อยปี เลือดของดนที่ตกลงไปคือกุญแจ ที่ปลดปล่อยความกระหายนั้นออกมา มันคือเครื่องเซ่นที่สมบูรณ์แบบ เพราะมันมาจากลูกหลานผู้ที่เคยใช้ชีวิตบนผืนดินนี้ เงาที่เดินวนในคืนเดือนมืด อาการของดนไม่ได้ดีขึ้นเลย ในทางตรงกันข้าม มันยิ่งเลวร้ายลงไปอีก ในคืนเดือนมืดที่มืดสนิทจนไม่มีแสงส่องถึง ดนรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวที่เย็นยะเยือก เขาลุกขึ้นยืนที่หน้าต่าง และสายตาของเขาก็จับจ้องไปยังแท่นหินใต้ต้นงิ้ว สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่จินตนาการ มันคือเงาดำขนาดใหญ่ที่สูงเกือบสองเมตร กำลังเดินวนเป็นวงกลมรอบแท่นหินนั้นอย่างช้าๆ เงาที่ว่านั้นไม่มีใบหน้า ไม่มีรูปร่างที่ชัดเจน แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกของกำลังและการรอคอย เงาไม่ได้ส่งเสียงใดๆ แต่ดนได้ยินเสียงในความคิดของตัวเอง เป็นเสียงกระซิบที่เก่าแก่และต่ำลึกว่า กลับมา กลับมาสู่รากเหง้า เลือดเจ้าคือหนี้ที่เราต้องชำระ ดนทรุดลงกับพื้น ร่างกายของเขาสั่นสะท้าน ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เพราะความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า เขาได้ปลุกสิ่งที่ร้ายกาจที่สุดของบ้านห้วยดงขึ้นมาแล้ว และสิ่งนั้นกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ตลอดเวลา
ความตายของสัตว์เลี้ยงในโคก และความป่วยไข้ประหลาดของดนทำให้ความสงบที่เคยมีของบ้านห้วยดงแตกสลาย คนเฒ่าคนแก่เริ่มเห็นตรงกันว่า การเก็บงำความลับของแท่นหินไว้ต่อไป อาจนำพาทั้งหมู่บ้านไปสู่หายนะ พวกเขารวมตัวกันในศาลาเก่ากลางดึก แสงจากตะเกียงน้ำมันส่องสลัว ไม่ต่างจากสมัยที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ตาแก้ว ผู้อาวุโสสูงสุดของหมู่บ้าน ผู้ที่ดูแลแท่นหินมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก หนังตาของเขากระตุกอยู่ตลอดเวลา ขณะที่กำลังเริ่มเล่าเรื่องที่ถูกซ่อนไว้ใต้ผืนดิน มานานนับร้อยปี หินคำสาบาน หินก้อนนี้มันไม่ใช่หินบูชาธรรมดา มันคือหินคำสาบาน ตาแก้วกล่าวเสียงแหบพร่า เขาเล่าว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อน สมัยที่แผ่นดินน่านยังเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนา ที่ดินผืนนี้เคยเป็นสมรภูมิย่อยของการทรยศหักหลังระหว่างนักรบสองฝ่าย พวกเขารวมหัวกันวางแผนจะโค่นอำนาจ แต่สุดท้ายก็หันมาสังหารกันเองณที่แห่งนี้ ก่อนจะทำศึก พวกเขานำแท่นหินนี้มาตั้งเป็นพยาน นักรบพวกนั้นเขาไม่ได้แค่ทำพิธีสาบาน แต่เขาใช้มีดกรีดเลือดตนเอง แล้วนำเลือดนั้นราดรดลงบนหิน ตาแก้วหยุดหายใจ พวกเขาไม่ได้สาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่พวกเขาสาบานต่อความตายของตนเองว่า ถ้าผู้ใดทรยศจะต้องคืนเลือดให้กับแผ่นดินนี้ เมื่อการสังหารหมู่จบลง เลือดนักรบจำนวนมากได้หลั่งรดลงบนหินก้อนนั้น หินจึงกลายเป็นที่เก็บกักของคำสาบาน ที่ถูกชำระด้วยความแค้นและความตาย บรรพชนที่เข้ามาตั้งหมู่บ้านในภายหลัง ทราบดีจึงไม่ใช่การบูชา แต่เป็นการสงบหินนั้นด้วยข้อห้ามที่เคร่งครัด หินก้อนนี้ไม่ได้อยากให้เราเซ่นด้วยข้าวปลา แต่มันอยากได้ความจริงแท้ของมนุษย์คือเลือด ตำนานพระธุดงค์ คนเฒ่าคนแก่เล่าต่อถึงตำนานที่เล่ากันเฉพาะในวงตระกูล ครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีพระธุดงค์ผู้ทรงศีลผ่านมาปักกลดใกล้แท่นหิน พระท่านพยายามใช้เมตตาจิตแผ่บุญกุศล เพื่อบรรเทาแรงอาถรรพ์ของสถานที่นี้ รุ่งเช้า ชาวบ้านมาพบพระท่านนั่งสมาธิอยู่ด้วยสีหน้าซีดเผือด อาตมาได้เห็น ได้เห็นความกระหาย สิ่งที่ทำให้ตำนานนี้สยดสยองคือ ชาวบ้านพบว่าแท่นหินนั้นเปียกชุ่มไปด้วยของเหลวสีแดงเข้ม มันไม่ใช่หยด แต่เป็นรอยชุ่มที่คลุมผิวหินเกือบทั้งหมด มันคือเลือด แต่ไม่มีร่องรอยการบาดเจ็บของพระ หรือสัตว์ใด ๆ ที่วิ่งผ่านไปมาเลยแม้แต่น้อย เลือดนั้นผุดออกมาจากหินเอง ราวกับว่าหินกำลังขับเลือดที่มันเก็บซ่อนไว้ เมื่อมันรู้สึกถูกรบกวน หินมันมีกลิ่นคาว เลือดที่มันเก็บไว้ มันยังไม่เคยแห้งไปจากความรู้สึกของมัน ความฝันที่กลืนกินวิญญาณของดน อาการของดนเลวร้ายลงเรื่อยๆ เขาลุกขึ้นเดินได้แล้ว แต่จิตใจของเขาเหมือนถูกดึงไปจากร่าง เขามักจะยืนเหม่อมองแท่นหินจากหน้าต่างบ้านอย่างไม่ละสายตา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ดนเริ่มฝันซ้ำๆ ความฝันไม่ใช่การเล่าเรื่อง แต่เป็นการถูกนำไปร่วมพิธีกรรม ในความฝันนั้น ดนไม่ได้เป็นคนยืนดู แต่เขากำลังนั่งอยู่บนแท่นหินที่เย็นเฉียบ ร่างของเขารู้สึกหนักอึ้ง ราวกับถูกตรึงด้วยเหล็กกล้า รอบตัวของเขามีร่างคนโบราณในชุดนักรบยืนล้อมเป็นวงกลม พวกเขากำลังแกว่งอาวุธเก่าๆเหนือศีรษะ พวกเขาไม่ได้พูดภาษาที่ดนเข้าใจ มันคือภาษาโบราณที่ไม่รู้ที่มา เป็นถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความดุดันและคำร้องขอ เสียงของพวกเขาสะท้อนก้องอยู่ในหัวของดน แม้เขาจะตื่นแล้วก็ตาม ฮึม ดาริกา ชลา ตัก เสียงประหลาดเหล่านั้นวนเวียนอยู่ในหูของดนตลอดทั้งวัน สิ่งที่ทำให้เขาสะพรึงกลัวคือ ในความฝันนั้น เขาไม่สามารถขยับร่างกายได้เลย เขาทำได้แค่เพียงรับรู้ และเขารู้สึกว่า ผิวหินที่เขานั่งอยู่นั้นกำลังดูดซับความอบอุ่นของเขาออกไปอย่างช้าๆ หมอพื้นบ้านที่มาดูอาการอีกครั้ง ส่ายหน้าอย่างอ่อนแพลง เจ้าที่ไม่ได้อยากให้เจ้าหาย เขาอยากได้เจ้าไปแทนที่ ดนตระหนักแล้วว่า การที่เขาทำเลือดหยดลงบนหิน ไม่ใช่แค่การลบหลู่ แต่มันคือการลงนามในสัญญาสุดท้าย เป็นการตอบรับคำเชิญชวนของคำสาบานเก่าแก่ ที่รอคอยการชำระมานานนับร้อยปี เขาไม่ใช่เหยื่อ แต่เป็นผู้สืบทอดที่ถูกเลือก ความฝันอันน่าสะพรึงกลัวในความเจ็บป่วยที่อธิบายไม่ได้นั้น ได้กัดกินสติของดนจนเกือบหมดสิ้น เขาไม่ได้ต่อต้านความเชื่อแล้ว แต่เขาต้องการรู้ เขาต้องการพิสูจน์ว่า ภายใต้แท่นหินโบราณนั้น มีอะไรฝังอยู่จริงหรือไม่ ความอยากรู้ผสานกับความรู้สึกที่ถูกดึงดูดอย่างรุนแรงทำให้เขาลุกขึ้นในคืนหนึ่ง ที่หมู่บ้านเงียบสงัดกว่าปกติ
การขุดค้นและความจริงที่ถูกฝัง ดนถือจอบและเสียมออกมาจากบ้านอย่างเงียบๆ แสงจันทร์เสี้ยวบางๆ สาดส่องลงบนแท่นหิน แท่นหินที่ดูใหญ่โตและน่าเกรงขามกว่าเดิม เขาเริ่มขุดดินรอบๆแท่นหินอย่างบ้าคลั่ง เขารู้สึกเหมือนไม่ใช่ตัวเขาเองที่กำลังทำ แต่เหมือนมีแรงขับเคลื่อนจากเบื้องลึกที่ผลักดันให้เขาต้องค้นหาความจริง เขาขุดลึกลงไปประมาณหนึ่งเมตร เสียงจอบกระทบกับวัตถุแข็งดัง แกวก เขาใช้มือโกยดินที่ร่วนซุยออกไปอย่างเร่งรีบ สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาของดนไม่ใช่แค่ก้อนหิน แต่เป็นเศษกระดูกมนุษย์สีเหลืองกรานที่วางเรียงซ้อนกันอยู่เป็นจำนวนมาก กระดูกเหล่านั้นถูกจัดวางอย่างไม่เป็นระเบียบ แต่ก็บ่งบอกถึงการสังหารอย่างโหดเหี้ยม เขาพบกะโหลกที่ถูกทุบยุบ และซี่โครงที่หักเป็นท่อนๆ ที่น่าสยดสยองกว่านั้น คือเขาพบเครื่องมือเหล็กกล้าเก่าครำ มีด ดาบสั้น และหัวหอกที่ถูกฝังอยู่ใกล้กับกระดูก เหล็กกล้าเหล่านั้นถูกสนิมกินจนเกือบหมด แต่สนิมนั้นมีสีแดงเข้มผิดปกติ มันคือคราบสนิมที่คล้ายกับเลือดแห้ง ที่คงสภาพอยู่มาหลายร้อยปี แท่นหินนั้นไม่ใช่แค่พยาน แต่เป็นสุสานที่ถูกสร้างขึ้นอย่างจงใจ การดูดกลืนชีวิต ดนเอื้อมมือลงไปในหลุม คว้าดาบเหล็กกล้าโบราณขึ้นมาโดยไม่ระมัดระวัง มือของเขาเปื้อนคราบสนิมสีเลือดที่หนาเตอะ ทันทีที่มือของเขาแตะต้องคราบนั้น เขารู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อตอย่างรุนแรง แต่ไม่ใช่ความเจ็บปวดภายนอก มันคือความรู้สึกที่ร่างถูกดูดพลังชีวิตออกไปอย่างมหาศาล ความอ่อนแรงเข้าครอบงำร่างกายของเขาอย่างฉับพลัน ภาพความทรงจำของนักรบในยุคโบราณที่กำลังฆ่าฟันกันอย่างบ้าคลั่ง ก็ฉายวาบเข้ามาในหัวของเขาอย่างรวดเร็ว เขาได้ยินเสียงโห่ร้องก้องกังวานในโสตประสาทของเขา เขารู้สึกถึงความแค้นที่แผ่ซ่านออกมาจากเหล็กกล้าโบราณนั้น ดนปล่อยดาบลงด้วยความตกใจ และล้มตัวลงนอนหมดเรี่ยวแรงข้างหลุมที่เขาเพิ่งขุดขึ้นมา เมื่อเขาลุกขึ้นได้ในที่สุด ร่างกายของเขายังคงอ่อนแออย่างมาก แต่ความรู้สึกในใจของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความรู้สึกของดนที่เคยมี ได้ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกเก่าแก่ หนักอึ่ง และกระหายบางสิ่ง เสียงที่เปลี่ยนไป ในวันถัดมา อาการป่วยของดนดูเหมือนจะคงที่ แต่สิ่งรอบตัวเขากลับเลวร้ายลง เขาเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ เขาไม่พูดคุยกับใคร กินน้อยลง และใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งจ้องมองแท่นหิน เมื่อเขาเริ่มพูด เสียงที่ออกมาไม่ใช่เสียงของเขาเอง มันเป็นเสียงทุ้มต่ำและแหบพร่า เป็นภาษาที่ไม่มีใครในหมู่บ้านเข้าใจ ภาษาโบราณที่เขาเคยได้ยินในความฝัน ชำระ ชำระ คำสัตย์ นั่นคือสิ่งที่ชาวบ้านพอจะจับใจความได้จากโทนเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความต้องการ เขายืนยันกับชาวบ้านที่พยายามเข้าใกล้เขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่าว่า พวกเขาต้องการความยุติธรรม และเลือดคือการชำระที่ถูกต้อง การชำระบาปของลูกหลาน ในคืนต่อมา ท้องฟ้ามืดมิดและฝนก็เริ่มตกลงมาอย่างหนัก ชาวบ้านส่วนใหญ่ปิดประตูอยู่แต่ในบ้านด้วยความหวาดกลัวต่อสิ่งลี้ลับที่เกิดขึ้น แต่บางคนที่แอบมองผ่านช่องหน้าต่าง ก็เห็นร่างของดนเดินออกมาจากบ้าน เขาเดินอย่างช้าๆ มุ่งตรงไปยังแท่นหินบูชา เขาสวมเสื้อผ้าที่เปียกปอน และดวงตาของเขาสะท้อนแสงฟ้าแลบอย่างน่าขนลุก ดนเดินไปถึงแท่นหินที่เปียกชื้น เขาไม่ได้ยืน แต่เขากลับคุกเข่าลงอย่างช้าๆบนหินนั้น แล้วยกมือที่เต็มไปด้วยบาดแผลและคราบสนิมสีเลือดนั้นขึ้นสู่ท้องฟ้า เขาเริ่มเปล่งวาจาด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของเขาเอง เสียงนั้นกังวานและดุดัน เหนือเสียงฟ้าร้องและเสียงฝนที่ตกกระหน่ำ เลือดของลูกหลานได้ชำระแล้ว ปู่จะได้หลับตาเสียที
เมื่อสิ้นประโยคนั้น ชาวบ้านเห็นแสงแวบจากฟ้าแลบ ดนทรุดตัวลงบนแท่นหิน และเกิดเสียงทุ้มหนักอึ้งดังก้องไปทั่วลาน ความมืดและความเงียบก็เข้ามาแทนที่อย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงฝนที่ยังคงตกต่อไปอย่างไม่ขาดสาย รุ่งเช้าของวันถัดมา ดวงอาทิตย์สาดแสงลงมาบนบ้านห้วยดง แต่ความอบอุ่นไม่สามารถขับไล่ความเย็นเยียบที่เกาะกินจิตใจของชาวบ้านไปได้ ชาวบ้านรวมตัวกันอย่างเงียบๆที่ลานกลางหมู่บ้าน ทุกคนหวาดกลัว แต่ก็ถูกความอยากรู้อยากเห็นเข้าครอบงำ การหายตัวและหลักฐานสุดท้าย แท่นหินบูชาตั้งตระหง่านอยู่ใต้ต้นงิ้ว ต้นไม้ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะแผ่กิ่งก้านออกมาอุ้มอุ้มความลับไว้แน่นหนา สิ่งที่ทุกคนค้นหาคือดน แต่ดนหายไปแล้ว ไม่มีร่องรอยการเดินออกไปจากบริเวณนั้นเลย ไม่มีรอยเท้าในดินโคลนที่อ่อนนุ่ม ไม่มีเสื้อผ้าขาดวิ่น ไม่มีสัญญาณการต่อสู้ มันเหมือนกับว่าดนถูกกลืนหายไปกับความมืดและฝนของคืนที่ผ่านมา แต่บนแท่นหินบูชาที่เปียกชื้น สิ่งที่ทิ้งไว้เป็นหลักฐานสุดท้ายกลับน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า คือ รอยเลือด มันไม่ใช่แค่รอยหยดเล็กๆ แต่เป็นรอยปื้นสีแดงฉานขนาดใหญ่ที่แห้งกรังติดอยู่กลางผิวหิน มันเป็นรอยที่บ่งบอกถึงการสูญเสียเลือดอย่างรุนแรง และที่น่าขนลุกคือ รอยเลือดนั้นดูเหมือนจะซึมเข้าไปในเนื้อหินมากกว่าจะอยู่บนผิวหิน ชาวบ้านพยายามใช้น้ำจากลำธารมาล้าง แต่เลือดก็ไม่ยอมจางหายไปเลยแม้แต่น้อย ฝนที่ตกหนักเมื่อคืนก่อนที่ควรจะชะล้างทุกอย่างไปจนหมดสิ้น กลับทำอะไรกับรอยเลือดนี้ไม่ได้เลย รอยเลือดนั้นยังคงติดแน่น ไม่จางลงเลยแม้แต่นิดเดียว หินก้อนนี้มันกระหาย และมันได้สิ่งที่มันต้องการแล้ว รอยเลือดที่เห็นไม่ใช่แค่คราบ แต่คือรอยประทับของการชำระ
คำตัดสินของแม่หมอ แม่หมอของหมู่บ้าน ผู้ที่เคยเตือนดนในองค์ที่สอง ถูกเชิญมาที่แท่นหิน นางเดินเข้ามาใกล้หินอย่างช้าๆ ใช้ปลายนิ้วสัมผัสรอยเลือดที่เย็นเยือก ก่อนจะถอนหายใจยาว เจ้าที่ได้สิ่งที่ต้องการแล้ว แม่หมอพูดด้วยน้ำเสียงที่ยอมรับในโชคชะตา ดนไม่ได้ตาย แต่เขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาบานนี้แล้ว วิญญาณของเขาถูกใช้เพื่อปลดปล่อยวิญญาณนักรบที่ถูกจองจำเหล่านั้นออกไป นางอธิบายว่า เลือดของดนที่เป็นลูกหลานของแผ่นดินนี้ คือการคืนเลือดตามคำสาบานโบราณที่แท้จริง วิญญาณนักรบที่รอคอยการชำระบาปมานาน จึงได้รับการปลดปล่อย และดนได้เข้ามาเติมเต็มช่องว่างที่ว่างเปล่าในวงล้อแห่งคำสาป หมอพื้นบ้าน สั่งให้ชาวบ้านกลบหลุมที่ดนขุด และสั่งห้ามไม่ให้ใครแตะต้องแท่นหินนี้ไปชั่วชีวิต ข้อห้ามเก่าแก่ได้ถูกย้ำเตือนด้วยความตายที่เกิดขึ้นจริง กลิ่นคาวเลือดที่ไม่เคยจางหาย นับจากวันนั้น บ้านห้วยดงก็กลับคืนสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง เป็นความสงบที่เต็มไปด้วยความระมัดระวังและความหวาดกลัว ชาวบ้านไม่กล้าเข้าใกล้แท่นหินอีกเลย พวกเขาพยายามใช้ชีวิตตามปกติ แต่ความกลัวที่หยั่งรากลึกได้เปลี่ยนแปลงพวกเขาไปตลอดกาล รอยเลือดบนแท่นหินนั้นยังคงอยู่ ฝนตกหนักแค่ไหน แสงแดดจะแผดเผาเท่าไหร่ รอยเลือดก็ไม่เคยจางหายไปแม้แต่นิดเดียว มันกลายเป็นสัญลักษณ์ที่น่าสะพรึงกลัวของการลบหลู่ แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุด คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทุกปี ในวันครบรอบที่ดนหายตัวไป ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนหรือฤดูฝน เมื่อลมพัดโชยมาจากทางป่า ชาวบ้านจะได้กลิ่นคาวเลือดที่ลอยมาตามลม เป็นกลิ่นที่สดใหม่ ราวกับเพิ่งมีการเชือดเฉือนเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ในคืนครบรอบนั้นเอง ใครบางคนในหมู่บ้านที่ต้องตื่นกลางดึก จะสาบานว่า ได้ยินเสียงคนกระซิบเบาๆ มาจากใต้ต้นงิ้วใหญ่ เสียงนั้นแผ่วเบา แต่ก็ชัดเจนและเย็นเยือก ราวกับว่าเสียงนั้นออกมาจากผืนดินเอง ว่า เลือดของคนมันมีคำสัญญา อย่าทำให้มันตกท่องที่นี่อีก คำกระซิบนั้นไม่ใช่การข่มขู่ แต่เป็นการเตือนที่มาจากความจริงที่ไม่วันตาย คำสาบานยังคงอยู่ และแท่นหินก็ยังคงเป็นสะพานที่เชื่อมโลกคนเป็นกับโลกคนตายเข้าไว้ด้วยกัน ตราบใดที่ยังมีเลือดบนผืนดินนี้ คำสัญญานั้นก็จะไม่มีวันถูกทำลาย